Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะก๊อฟจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ให้เพื่อนๆเล่นกันนะในหัวข้อ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ เราลองมาส่องเขาดูกันนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดูแล้วก็ไม่อินไม่เครียดไม่ซีเรียสกันนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก๊อฟทำงาน เลิกมืดนะคะ เลิกดึกนิดนึงก๊อฟก็เลยเอาไพ่มาทำให้เพื่อนๆเล่นกันด้วยนะคะ ก็เลย location อาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ background ข้างหลังนะ อันนี้เป็นห้องครัวห้องทานข้าวที่ทำงานก๊อฟเองค่ะ <laughs> นะคะ เข้ามานั่งทำตอนนี้ก็เลิกงานแล้วค่ะ นี่ก็มืดแล้วนะคะแต่ยังไม่เลิก วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะคะ เป็นวันปิดยอดปิดงบนะคะ ก็จะเลิกช้าเลิกมืดเลิกดึกนิดนึงประมาณนี้ ก็กองแรกนะคะ มาดูกันดีกว่า กองแรกจะเป็นสำรับนี้ค่ะ กองที่สอง กองที่สาม เลือกตามความรู้สึกได้เลยนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองแรกกันนะคะ เรามาดูกันว่า ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม นะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะคะใบแรกค่ะ The Empress ต่อมา Queen of Wands นะคะ อันนี้ก็คือ Queen of Wands นะ หนึ่งเหรียญค่ะ <coughs> เจ็ดไม้เท้า สองเหรียญ เด็กถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญค่ะ The Emperor The Hermit นะคะ Six of Swords ค่ะ และ The Tower คนคนนี้นะคะถามว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เขาจะมีการแบบติดต่อมาหาคุณไหมนะ คนที่มีปัญหากันนะคะเนี่ย คุณคู่นี้น่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เพราะว่าตามพลังงานหน้าไพ่มันมีในเรื่องของการแบบเลิกลาหย่าร้าง จบพังนะคะ แบบกระทันหันเลยนะคะ แต่คุณกับเขามีพลังงานการเป็นคู่กันนะ The Empress และ The Emperor เป็นคนที่โปรไฟล์ดีทั้งคู่ เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งคู่นะคะ ไม่ได้มีใครด้อยไปกว่าใครเลยนะคะ คู่นี้นะ ความสัมพันธ์ของคุณในบางคู่บางคนอาจจะเพิ่งกำลังมีปัญหาตัดจบกันไปนะคะ มีปัญหาเลิกลาหย่าร้างกันไป นะ หรือในบางคนอาจจะกำลังมีปัญหากำลังคิดกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ซึ่งคนคนนี้กับคุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นสามีเป็นภรรยากันแล้วนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการนิ่งเงียบ การตัดสินใจว่าจะ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ดีไหม หรือว่าจะวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ดี ซึ่งคนคนนี้นะคะ ถามว่าถ้าตอนนี้เขากับคุณนิ่งกันไปเงียบกันไป เพราะว่าคุณกับเขามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในความสัมพันธ์ นะคะ เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูแบบมีอีโก้หรือมีเสน่ห์นะคะ อาจจะทำนิสัยที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะมีความแบบ ชอบควบคุม control เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ มีความ มีความแบบ ชอบควบคุมอะค่ะ ชอบควบคุมความสัมพันธ์อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่า เขาอะอยากที่จะมาขอโอกาสจากคุณนะคะ อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะมาขอโอกาสในความสัมพันธ์ ยังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงแบบเห็นคุณค่าในตัวคุณ นะคะ แต่เพียงแค่ว่าด้วยความที่เขาอะเป็นคนแบบ มีอีโก้นิดนึงอะค่ะ มีเป็น The Emperor เป็นคน ต่างชาติได้นะคะ เป็นคนที่เป็นคนที่อายุมากแล้วได้ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆแล้วนะคะ ระดับสูงแล้วนะคะ เป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะ ณ เวลาเนี้ยคือเขาอาจจะดังดูนิ่ง ดูเฉย ดูแบบไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับคุณนะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องการเงินการทองการทำงานเขา แต่ในความเป็นจริงแล้วคนคนนี้กำลังคิดอยู่ นะคะ เขาอยากที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ การกลับมาของเขาอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง การติดต่อสื่อสาร นะคะ ถามว่าเขาอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยไหม อยากค่ะ แต่คนคนนี้ยังมองว่า <coughs> เขาอยากอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆ อยู่ในพื้นที่ตัวเองก่อน ตอนนี้เหมือนเขายังไม่มีความพร้อมอะค่ะ ที่จะ มีการพูดคุยกับคุณ นะคะ แต่ถามว่าเขามี passion กับคุณไหม มีมากๆ ยังคงเห็นคุณค่าตัวคุณมากๆ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย นะคะ แต่เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูนิ่งเงียบไปก็เถอะค่ะ ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งบางคนอาจจะมีการเดินทางมาหาคุณเลยก็ได้ อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้าอยู่ไกลกันนะคะ หรือถ้าคุณพังไปแล้วจบไปแล้วอยู่คนละที่คนละทางคนละบ้านกันไปแล้ว คนคนนี้กำลังคิดกำลังนิ่งกำลังตัดสินใจ ใจหนึ่งก็อยากจะมาขอโอกาส อีกใจหนึ่งก็อยากจะอยู่ในพื้นที่ตัวเองก่อน แต่แน่นอนว่าพลังงานไพ่มีโอกาสที่เขาจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นไพ่สองเหรียญ คนคนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ วนๆเวียนๆไปๆกลับๆ on on off off อยู่อย่างเงี้ยละค่ะ ในชีวิตคุณหลายครั้งแล้ว อาจจะหลายรอบแล้วก็ได้ เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ เขายังคงมองว่าคุณคือภรรยาหรือคือสามีของเขา เขายังคงมองว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจกันบ้างในบางครั้ง ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันในบางคน นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการพังกันจบไปแล้วในบางคนนะคะ แต่เขาก็ยังคงต้องการที่จะแบบ มีคุณอยู่ตรงนี้ แต่เขาอาจจะขอเวลาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่เขาจะพูดจะคุย ยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์ แต่วันหนึ่งที่เขาพร้อม คนคนนี้จะมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็น topic แบบสั้นๆไม่ยาวนะคะ เพราะว่าก็ <coughs> ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วย แต่อันนี้เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะคะ แต่ว่าก๊อฟรอ ปิดงบ ปิดยอดอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ สิ้นเดือนก็จะเลิกมืดนิดนึง ใบแรก stay optimistic about your love life นะคะ Love yourself first แล้วก็ flirt นะคะ First wedding for นะคะ อีกสำรับหนึ่ง วันนี้อาจจะแบบไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่มีเวลาทำกลับไปก็น่าจะดึกแล้วอะค่ะวันนี้ Don't stop นะคะ Recovery เนี่ยค่ะ คนเก่าๆจะย้อนคืนกลับมานะคะ Yes not the right time แต่อาจจะไม่ใช่เวลานี้ คุณอาจจะต้องรอ แต่มันคุ้มค่าที่มันจะรอนะคะ ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงที่คุณดูแลตัวเองไปก่อนนะ อยู่กับตัวเองไปก่อน มีความสุขด้วยตัวเองไปก่อนนะคะ เมื่อคนคนนี้พร้อมแล้วนะคะ เขาก็จะกลับมานะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมกลับมาเดี๋ยวเขาก็ต้องไปอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรอให้เขาพร้อมก่อนนะคะ คุณก็หันมาโฟกัสที่ตัวคุณมามีความสุขด้วยตัวเองไปก่อน นะ อ่ะ inner message นะคะ ทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะเก็บรักษาด้วยหัวใจของฉัน สองใบ สามใบเลย คุณจะเชื่อไหมว่าถ้าจะบอกว่ายังรักคุณมากมาย คุณพร้อมจะจับมือฝ่าฟันอุปสรรคไปกับฉันไหม ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหนเนี่ยบางคนห่างกันด้วยนะคะ อีกสี่ประโยคนะคะ ความห่างไกลไม่เคยพาใจฉันไปจากคุณ ส่วนใหญ่จะเป็นรักทางไกลนะคะเนี่ย หรืออาจจะต้องมีทางมีการเดินทางไปทำงานที่อื่นต่างประเทศต่างจังหวัด ฉันไม่เคยลืมความฝันความหวังของเรา สองคนฉันยังไม่สามารถแก้ไขนิสัยด้านมืดของฉันได้และ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเชื่ออีกครั้งว่ารักแท้มีอยู่จริงนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ก็ประมาณนี้นะภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ถามว่าเขาจะมีการติดต่อมาหาคุณหรือยัง นะคะ ถ้าตามพลังงานหน้าไพ่มันยังไม่ใช่เวลานี้ นะคะ แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณย้อนกลับเข้ามาแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สองกันนะคะ เป็นสำรับนี้นะ นี่นะคะ เรามาดูกันว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เขาคนนั้นจะมีการติดต่อมาหาคุณไหมนะ คนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ ใบแรก หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ The Moon สิบถ้วยนะคะ Queen of Swords ค่ะ Wheel of The Wheel นะคะ ก็คือ Wheel of Fortune สิบดาบค่ะ เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญ ใต้สำรับ หกเหรียญนะคะ Six of Pentacles นะ อ่ะ กองนี้นะคะ ก็มองว่าคนที่คุณถามถึงนะคะ ถามว่าเขาอยากที่จะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ ก็มองว่ามีค่ะ จะมีการติดต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ เขากำลังคิด เขากำลังตัดสินใจที่อยากจะมาพูดคุย อยากจะมาสื่อสาร อยากจะมาสานสัมพันธ์ อยากจะมาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมาขอโอกาส อยากจะกลับมาแก้ไขทำให้มันดีขึ้น บางคนคุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนมีครอบครัว เอ่อ มีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นแฟนกันกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ แต่คนคนนี้ก็อาจจะทำอะไรแบบพลั้งเผลอไปนะ ทำให้คุณแบบเจ็บปวดเสียใจอย่างแสนสาหัสเลย เพราะการโกหกของเขาหรือเพราะการที่เขาไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณในบางเรื่องบางราว นะคะ หรือเขาอาจจะปิดบังบางสิ่งบางอย่างนะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าระหว่างคุณและเขามันเป็นในเรื่องของโชคชะตานะคะ นำพาให้คุณได้มารักกัน ได้มาเจอกัน และได้มีปัญหากัน นะคะ มันเป็นช่วงกระบวนการวาระกรรมที่คุณจะต้องเจอต้องเจอ นะคะ และเมื่อความเจ็บปวดเหล่านั้นเหือดหายไปนะคะ คุณผ่านบททดสอบไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนาคลี่คลายไปได้ นะ ทุกคนมีโอกาสที่จะเจอความเสียใจความผิดหวังทุกคู่ทุกคนค่ะในความรัก มันไม่มีใครแบบเส้นทางความรักจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้เขาคิดแล้วเขาตัดสินใจแล้ว ว่าเขาจะต้องมีการกลับมาขอโอกาสกับคุณกลับมาพูดคุยมาเคลียร์ให้คุณชัดเจน เพราะเขายังต้องการที่จะสร้างความมั่นคงสร้างครอบครัวกับคุณเป็นไพ่เจ็ดเหรียญขยายไพ่สิบถ้วย ใต้สำรับเป็นไพ่หก หกเหรียญ นะคะ เขายังคงมั่นคงต่อคุณค่ะ เป็น King of Pentacles แล้วตอนนี้เองเขาเองเขาก็เจ็บปวดเหมือนคุณ นะคะ ในวันที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน หรือเขาอาจจะเคยทำผิดต่อคุณ ทำตัวไม่น่ารักกับคุณอะไรแบบนี้ นะคะ หรือไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณความสัมพันธ์มันดูคลุมเครือ แต่คนคนนี้นะคะ อยากที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาเติบโตไปถึงขั้นเป็นครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นกองนี้นะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ก๊อฟมองว่า เขามีโอกาสที่เขาจะติดต่อสื่อสารกับคุณมา แต่มันอาจจะเป็นแบบค่อยๆพัฒนาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกันแบบชัดเจนด่วนเร็วนะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตัวคุณตัวเขาตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังแอบส่องแอบดูแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาเองเขาก็เชื่อว่าความรักครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของโชคชะตา เป็นในเรื่องของพรหมลิขิตที่นำพาคุณและเขาได้มาเจอมาเจอกัน ได้มาเป็นคนรักกัน และเขาก็จะกลับมาแก้ไขให้มันดีขึ้น ถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะดูไม่ชัดเจนเอาซะเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สอง ทีนี้เรามาดู ไพ่ออราเคิลกันนะคะ ใบแรก Let your friend help you นะคะ New Love เออไม่ใช่ค่ะ Soulmate ค่ะ เขาเป็นคู่คุณด้วยนะคะ เป็น Soulmate Codependency ค่ะ Separation ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะต้องห่างกันก่อนสักพักหนึ่ง นะคะ แต่เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาโชคชะตาจะนำพาคุณทั้งคู่ได้กลับมารักกันอีกนะคะ และการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ถึงขั้นการเป็นครอบครัวเลยนะคะ Perfect timing ค่ะ ต้องรอเวลานะคะ The situation will improve นะคะ Within the next few weeks นะ และ remain positive นะคะ ให้คุณคิดบวกมองบวกเข้าไว้นะกองนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม perfect timing คนคนนี้เขาจะกลับมาจักรวาลจะนำพาคุณและเขาได้กลับมารักกัน บางคนเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาเบื้องต้นภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ค่ะ ให้คุณพยายามคิดบวกมองบวกทำบวกเข้าไว้นะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดมากๆนะ คิดดี คิดดีๆนะคะ ว่าคุณจะต้องเจอรักที่ดีเจอรักที่สมหวัง แล้วคุณก็จะได้รับกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะอ่ะมาดู inner message นะ ฉันอาจยังไม่ดีพอสำหรับคุณ คุณควรเจอคนที่ดีกว่าฉัน ฉันจะไม่สัญญาแต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด แป๊บหนึ่งนะคะ มันติด ฉันเครียดท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหลายอย่างในชีวิต คุณคือภรรยาสามีคือพ่อและแม่ของลูกในอนาคตของฉัน เขาเครียดจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสิบดาบอะค่ะ เธอคือคนที่เราอยากบอกฝันดีทุกคืนและเจอเป็นคนแรกในทุกเช้า เหนื่อยไหมคนดีที่มีพี่เป็นแฟนที่มีแฟนอย่างฉันขอบคุณนะ ที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ คุณคือคนธรรมดาที่ทำให้ช่วงเวลาชีวิตฉันพิเศษมากขึ้น เสียงมันจะก้องนิดนึงนะคะ ก๊อฟอยู่ในครัวที่ออฟฟิศเนาะ ห้องทานข้าวนะคะ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันตรงกันข้ามกับความรู้สึกภายในใจส่วนลึกของฉัน อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของคนคนนั้น นะคะ ก็ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ก๊อฟมองว่า คุณจะมีโอกาสนะคะ ที่คนคนนี้จะมีการติดต่อสื่อสารกับคุณมานะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆ ฝาก Subscribe และแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สามกันนะคะ เป็นสำรับนี้นะ เรามาดูกันว่า <coughs> ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เขาคนนั้นจะติดต่อมาหาคุณไหมนะ ใบแรกเด็กถือถ้วยนะคะ ไนท์ถือดาบค่ะ Three of Cups นะคะ สามถ้วย The Hangman The High Priestess นะคะ Two of Wands Justice ค่ะ Eight of Wands ค่ะ Strength นะคะ และ The World ต่อมานะคะ สี่ดาบค่ะ Four of Swords นะคะ กองสุดท้ายนี้นะคะ ก็มองว่าคนคนนี้นะ ณ เวลานี้นะคะ เขาเองอ่ะ เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขายังรู้สึกรักคุณ แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่า คุณยังคือคนที่เขามี passion คือคนที่เขายังคงต้องการให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้มีพลังงานเป็นชาวทางไกลได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ หรืออาจจะเป็นรักออนไลน์ได้ นะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังรอคอย เขากำลังรอคอยที่ได้รับโอกาสในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาอยากที่จะมาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณ แต่ถามว่าเขาจะ take action ในเร็วๆนี้ไหมภาย หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ก๊อฟมองว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ นะคะ อาจจะช้ากว่านี้นิดนึง เพราะตอนนี้ไพ่ของเขาส่วนใหญ่เป็นไพ่ของการนิ่งการเงียบเนี่ยค่ะ The Hangman สี่ดาบแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่เขาตัดสินใจ นะคะ เขายังคงเหมือนกับเก็บงำซ่อนความรู้สึกเขาอยู่เลยเป็น The High Priestess ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้ถูกเปิดเผย เป็นความรักในความลับ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะคะ อาจจะยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจน มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ พัฒนาจากความเป็นเพื่อนแล้วกลายมาเป็นความรัก นะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อน เพื่อนเขาเพื่อนคุณก็ได้ หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ ซึ่งคนคนนี้นะคะ เขายังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงมี passion กับคุณ แต่แค่ณเวลานี้เหมือนเขากำลังเลือกเส้นทางเดินในชีวิตเขานะคะ เป็นสองไม้เท้า หรือบางคนถ้าอยู่ไกลกันเขาก็กำลังรอคอย นะคะ รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะ รอคอยเวลา ที่จะได้มาขอโอกาสในความรักของคุณอีกครั้งหนึ่ง สองไม้เท้าขยายไพ่เด็กถือถ้วย นะคะ ซึ่งคนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบ คุณไม่รับความเท่าเทียม ไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอาจจะทำอะไรที่ทำผิดต่อคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะตัดสินใจที่จะเทคุณหรือตัดสินใจที่จะแบบไม่ได้ให้สถานะกับคุณ นะ แต่เขาก็มองว่าคุณกับเขาเนี่ย บางคนอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันมากมายขนาดไหน แต่เขาก็ยังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ในความรู้สึกเขาตลอดเวลา นะคะ เขายังไม่เคยลืมคุณนะคะ คนคนนี้นะ แต่แค่เวลาเนี้ย เขายังไม่พร้อมที่เขาจะ take action ทำอะไร เขาอยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่ในพื้นที่ตัวเอง อยากอยู่นิ่งๆ เพื่อใช้ความคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เพราะฉะนั้นภายในหนึ่งถึงสามเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้ติดต่อมาในเร็วนี้นะคะ แต่ เขายังคงมี passion ต่อคุณ และก็เชื่อว่า ในอนาคต คนคนนี้อาจจะติดต่อผ่านเพื่อนคุณมาก็ได้ หรืออาจจะมีการติดต่อผ่านโลกออนไลน์มาก่อน ทักมาก่อนนะคะ หรือบางคน อาจจะแบบ มีการแบบแชทมานะคะ แค่ถามสารทุกข์สุขดิบมาดูทีท่าคุณก่อนว่าคุณว่ายังไงบ้าง แต่ตอนนี้เหมือนเขาอยู่ในช่วงเวลาอยากอยู่กับตัวเองกำลังค้นพบตัวเองค้นหาตัวเองอยู่ นะคะ เพราะเขาอาจจะมีความลังเลสับสนในเรื่องของความแตกต่างได้นะ คุณกับเขาอาจจะมีพลังงานการเป็นคนไทยกับคนต่างชาติได้ หรืออาจจะแตกต่างกับเรื่องอายุก็เป็นได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองนี้นะ คนคนนี้ยังคงรักคุณ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจนะคะ ขอเวลาอยู่ในพื้นที่ตัวเองแป๊บหนึ่ง และเมื่อเขาตัดสินใจได้แล้ว เขาก็จะมีการ มาทำให้คุณรับรู้ว่าเนี่ยเขายังคงรู้สึกดีกับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าขยายสามถ้วย ถึงแม้ว่าสถานะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะดูคุณอาจจะรู้สึกว่า มันมากกว่าเพื่อนอะแต่มันก็ยังไม่ใช่แฟนเต็มที่อะไรประมาณเนี้ย คือเขาว่ารู้สึกรักค่ะ แต่ความรักของเขาเหมือนเขายังมีความหยั่งอยู่ นะคะ ว่าเขาจะแบบใส่แบบเต็มมาที่คุณดีไหม หรือว่าเขาจะอยู่กับตัวเองก่อน เพราะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของความแตกต่างค่อนข้างมากนะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไพ่นางฟ้า ไพ่ออราเคิลนะคะ อยากบอกอะไร ใบแรก pay attention to the red flag นะคะ Very soon ค่ะ Let your friend help you เนี่ย บางคนอาจจะให้เพื่อนคุณช่วยก็ได้ attraction เนี่ย เดี๋ยวในไม่ช้านี้แหละค่ะ เขาจะมีการติดต่อมา แต่อาจจะผ่านทางเพื่อนนะ อาจจะไม่ได้มาแบบโดยตรงอะไรประมาณนี้ค่ะ อีกสำรับหนึ่งนะ เขายังมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ ยังมี attraction ให้คุณรอดูสัญญาณเตือนนะคะ คนคนนี้นะ แต่เขาจะมาค่ะ เขาจะคุย เขาจะติดต่อ Meditation bring answers นะคะ Get more information ค่ะ In the near future ในอนาคตอันใกล้นี้นะ ก็รอดูนะคะ อาจจะให้มาผ่านมาทางเพื่อนอะไรประมาณนี้ yes อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ให้มา confirm นะ ให้คุณลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ อย่าเพิ่งแบบ ด่วนตัดสินใจอะไรแบบเร็วเกินไป หรือถ้ายังไม่ได้ยินด้วยหูไม่ได้เห็นด้วยตา นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรด่วนเร็ว พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมมากๆนิดนึง แล้วก็พยายามทำสมาธินะคะ คนกองนี้นะ ทำจิตใจให้สงบนะ มาดู inner message ของเขาคนนั้นกันค่ะ ใบแรก ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขาแต่ใจฉันอยู่กับคุณ ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ละคนนะคะ เธอคือคนที่เราอยากบอกฝันดีทุกคืนและเจอเป็นคนแรกทุกเช้า ถึงเราจะเป็นคนรักกันไม่ได้แต่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะคะ ฉันไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเราแตกต่างกันเหลือเกินเนี่ยมันมีในเรื่องของความแตกต่างมาด้วย สักวันคุณจะเข้าใจในเหตุผลและสิ่งที่ฉันทำ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเชื่อว่า รักแท้มีอยู่จริงและความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ คนกองที่สามภายในหนึ่งถึงสามเดือนนี้ เขามีโอกาสที่จะติดต่อคุณมาไหม มีในบางคนนะคะ แต่บางคนก็อาจจะช้านิดนึงนะ in the near future อนาคตอันใกล้นี้ บางคนอาจจะเลยสามเดือนไปนิดนึง บางคนก็จะอาจจะอยู่ภายในไม่เกินสามเดือนนี้ หนึ่งถึงสาม เดือน ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีสำเร็จสมหวังทุกสิ่งทุกประการนะ ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กอบด้วย สวัสดีค่ะ